ดูสิคะ อ้อมต้องเอาไปยัดเข้าไปถึงชามเนี่ยถึงจะกินข้าว ดูเอา ดูเอาสิคะ ดูตา ดูตาเสียสิคะ ก็เคิมให้ดูตาเสียค่ะ ดูเสียนอน ดูตาเสียนี่ พัดลมค่ะ ของเสียค่ะ มีสองตัวนะคะ อันนี้กลางคืน อันนี้กลางวันค่ะ ดูตาเสียค่ะ ดูตาเสีย อากาศร้อนนะคะ พี่ พี่หลบฝนก็ไม่ค่อยกินข้าว แต่ว่ากินแล้วนะคะ พี่หลบฝนกินเมื่อตอนหกโมงเย็นรอบนึง แล้วก็กินของที่เหลือตั้งแต่ตั้งแต่เช้า แล้วก็แม่เติมไปให้อีกสองกระบอก สองกระบอก ก็เดี๋ยวจะเอายาไปใส่ไว้ให้ เพราะว่ายังไม่กินหรอก เมื่อกี้ไล่เข้ามุ้งไปแล้ว นอนเป่าพัดลมสบายใจ แม่ไล่เข้ามุ้งไปแล้ว นอนไปแล้วค่ะ ก็เนี่ยแม่ต้องมานั่งป้อนเนี่ย เนี่ย กระต่ายถ้าเขาไม่กินข้าวก็คือต้องใช้เนี่ยตัวนี้คิดข้อแคร์เป็นหญ้าผงค่ะ สำหรับป้อนให้กระตุ้นลำไส้ เพราะว่าพี่แฟนต้าไม่ยอมกินข้าว เดี๋ยวก็กินค่ะ เดี๋ยวก็กิน อยู่ในแอร์ด้วย ไม่ได้ร้อน แต่ว่าพี่พี่หลบไม่ร้อนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าดีเขามีพัดลมละ พัดลมแม่อ้อมซื้อพัดลมไอเย็นมาให้แล้ว ก็เดี๋ยว เอ่อ เปิดเฉพาะช่วงบ่ายๆสัก สามสี่ ชั่วโมงให้ถ้ามันร้อนมากๆ เพราะวันนี้อากาศร้อนมากจริงๆ ร้อนสุดขั้วเลยอะ สงสารลูกเลยอะค่ะ สงสารเสียหลบอะค่ะ น้องๆแม่อ้อมไม่ห่วงหรอก ห่วงเสียเขาอะค่ะ เสียเขาอยู่ข้างนอก แม่เป็นห่วงเขาเขาร้อน แต่ตอนนี้อากาศข้างนอกเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่อ้อมค่อย เป่าให้เสียเขา เดี๋ยวต้ากินข้าวกับแม่นะลูกนะ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งจะห้าทุ่มแล้วนะคะ ยังคงนอนแบบเนี้ย เนี่ยที่นอนที่นอนก็เรียบร้อยแล้วแต่ไม่เข้าค่ะ เข้าแป๊บนึงก็ออก แม่ขี้เกียจตามแล้ว แม่เบื่อตามแล้ว อยากเข้าก็เข้าไม่อยากเข้าก็เรื่องของหลบฝน อยากนอนให้ยุงมันหามก็เอา แต่ยุงมันไม่เยอะค่ะ มัน มัน มันยุงมันน้อยอยู่นะคะ แล้วก็ลมเย็น พัดลมก็เปิดเนี่ย เนี่ย ก็คือตัวเองก็ไปนอนให้พัดลมมันเป่าหน้าเอา ในห้องก็ไม่นอน เรียกเข้าก็ไม่เข้า เข้าตีสามตีสี่นะ กลางคืนเนี่ย เข้าตีสามตีสี่ ไม่รู้จะบ่นยังไงละ แล้วยาจะกินตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย หืม นอนสบายใจอยู่ตรงเนี้ย หืม ดูหน้าสิ ดูหน้า ดูหน้าหมา ดูหน้าหมานะ นี่ค่ะ ห้องนะคะ ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วห้องนะคะ มีพัดลมเบาๆ ส่วนตัวนั้นก็ของชายหลบค่ะ ก็คงเปิดเป็นช่วงแบบสักเที่ยงอย่างเงี้ยถึงสี่ห้าโมงเย็นแล้วก็ปิด คือไม่ได้ไม่ได้เปิดทั้งวัน อากาศมันร้อนเนี่ยก็คือต้องใช้อ่ะ แม่อ้อมก็เทสแล้วล่ะก็ไม่ได้แรงมากมายอะไรเหมือนตัวข้างในค่ะมันแค่เบาๆเอง ไม่ไม่เหมือนตัวใหญ่ของแม่อ้อมตัวนี้มันตัวเล็ก มันมันไม่เท่าไหร่ ก็ไม่รู้คืนนี้จะกินข้าวกินปลากี่โมงก็ไม่รู้เนี่ย จะกินข้าวกินปลากี่โมงยาเนี่ยห้าทุ่มเที่ยงคืนก็เอาที่สบายใจเลยนะแม่จะนอนแล้วเมื่อคืนแม่ก็ ไม่ได้นอนทิ้งละ เมื่อคืนนี้กินกาแฟตอน กินไอ้ลาเต้ไปตอนบ่ายสาม ไม่ได้นอนเกือบทั้งคืนนะคะนอนไปแค่สามชั่วโมงมั้ง ก็ตื่นมา ฝน สวัสดี เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ ผมจะเฝ้าบ้านให้แม่ครับผมไม่นอนครับ ฝนจะเฝ้าบ้านแม่ครับ ฝนจะเฝ้าบ้านให้แม่ครับนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงหน้าผากเนี่ยนี่นี่นี่แม่ตีตัวหนึ่งเนี่ยเนี่ยยุงตีอยู่แล้วตัวหนึ่ง <laughs> ก็ให้แม่ตียุงนะขนดำวับเลย ให้แม่ตี นะแม่ไปนอนแล้วนะหลบฝนเลยฝน ฝนแม่ไปนอนแล้วนะลูกโอเคไหม อืมเอา มุ้งเนี่ยมุ้งเนี่ยเนี่ยบ้านเนี่ยมีไว้ทำไม บ้านเนี่ยมีไว้ทำไมเนี่ยบ้านเนี่ยฮะ บ้านเนี่ยมีไว้ทำไมบ้านเนี่ย หืม หืม มีไว้ทำไมบ้านเนี่ยมีไว้ทำไม ทำท่าเหมือนจะลุกไปนอน บ้านเนี่ยมีไว้ทำไมบ้านเนี่ยฮะ มีไว้ทำไมอ่า รู้ด้วยนะว่าเข้าแถบนู้นนะไม่ใช่ไม่รู้นะอืม แต่พอขึ้นไปนะพอเผลอขึ้นไปก็ออกมาหนีออกมานะ หนีออกมาไม่ได้นะเข้าใจไหม นอน